ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าสิ่งก่อสร้างโบราณขนาดใหญ่ที่มีการพบในประเทศจีน ที่ส่วนใหญ่มักจะสร้างมาจากหิน และพวกเขานำหินที่แข็งแรงจำนวนมากเหล่านี้มาจากที่ไหนกัน ในคลิปวันนี้เราเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับเหมืองหินหยางซานกันครับ เหมืองหินนี้อยู่ในเมืองหนานจิงของมณฑลเจียงซู ซึ่งถูกใช้เป็นแหล่งในการสกัดหินมาสร้างพระราชวัง หรือศิลาจารึกมาหลายพันปีแล้วนะครับโดยวิธีการขนหินเหล่านี้เขาจะสอดไม้เข้าไปที่ใต้หิน เราใช้การกลิ้งไม้เป็นเหมือนล้อทำให้เราจะเห็นว่ามีหลาย ๆ จุดของหินที่ถูกเจาะเป็นช่องไว้นั่นเองครับ แต่เรื่องที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่รู้จักกันก็คือ เรื่องเล่าที่ว่าหลังจากที่จักรพรรดิหยงเลอแห่งราชวงศ์หมิงขึ้นครองราชย์ก็ได้สั่งให้ช่างฝีมือกว่า สามพัน คน มาแกะสลักศิลาจารึกคุณงามความดีของพระราชบิดาให้มีความสูงถึง เจ็ดสิบแปด เมตร และหนักอีกกว่า สามหมื่น ตัน ซึ่งเป็นการก่อสร้างกันอย่างเร่งรีบ ตลอดวันตลอดคืนนานถึง สิบสาม เดือน แต่สุดท้ายช่างฝีมือเหล่านี้ก็ถูกประหารชีวิตทั้งหมดและถูกฝังไว้ที่เชิงเขา โดยที่ศิลาจารึกนี้ก็ไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปที่ไหนเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้บางคนคิดว่าเป็นเพราะศิลาจารึกนี้มีขนาดใหญ่เกินไป จนขนไปไม่ได้ ก็เลยต้องปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น แต่จริงๆแล้วจากหลักฐานที่นักวิจัยโบราณคดีมีการค้นพบ ไม่ได้เป็นอย่างเรื่องที่เราฟังกันไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปอ่านกันต่อได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ